ครับก็กราบสวัสดี FC นะครับ ช่องช่างปุ๊เจริญกรุงนะครับFCCI Strawberry นะครับ วันนี้ก็มี ชุด หัวนะครับ ZLS นะครับชุดคิดนะครับ สำหรับ125นะครับ ZLS นะครับ เอาไปประกอบได้เองเลยนะครับเอาไปประกอบเลยนะครับก็ มาดูกันนะครับว่ามี อะไรบ้างนะครับแล้วก็ ฝาสูบนะครับ แท้นะครับ ฝาสูบแท้นะครับแล้วก็กลึงโอลิง เรียบร้อยนะครับวัดซีซีนะครับ ให้นะครับ ฝาเปล่าก็ขายนะครับมีขายตลอดนะครับฝานี้สั่งได้ตลอดนะครับที่ผมนะครับ12 13 14 15 ซีซี นะครับ สั่งได้หมดเลยนะครับลูก ขนาดเท่าไหร่ก็สั่งได้นะครับ ก็เสื้อสูบ นะครับ วางลูกสูบเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ขาย เสื้อฝาเลยนะครับ ใครที่ แยงมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ใครที่หาอยู่นี่ก็ นะครับ ดูคลิปนี้เลยนะครับใครที่หาอยู่ที่เล่นนะครับ2จังหวะนะครับ พร้อมเสิร์ฟนะครับชุดนี้ มีให้เล่นนะครับ ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับนานๆมาที <laughs> เพราะว่าทำไม่ทันนี่ จังหวะนะครับเป็นจังหวะช่วงๆนะครับบางช่วงนะครับ สำหรับลูกค้าที่ แต่ก็เสื้อสำเร็จรูปก็ที่ผมก็สามารถ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ สำหรับ LS Dash นะครับมีเสื้อขายเหมือนกันนะครับ สำเร็จรูปนะครับ ก็ ชุดนี้นะครับ เกณฑ์ด้วยนะครับ สำหรับพวกนี้นะครับแต่เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ สำหรับ ได้ชุดวนไปแล้วเนี่ยอย่าลืมชุดคัดนะครับ ได้ชุดวนไปแล้วอย่าลืมชุดคัดนะครับแผ่นเหล็กแต่งนะครับ4แผ่นนะครับ สปริงคัดนะครับ เพื่อให้ บีบคลัตช์แล้ว ยกล้อได้เลยนะครับออกตัวแรงขึ้นนะครับให้มันแรงขึ้นนะครับ ก็ แผ่นคลัตช์นะครับ สุดท้ายนะครับสิ่งสำคัญ อันนี้เป็น5แผ่นเต็มนะครับ5แผ่นเต็ม ปกติเนี่ย เดิมๆมันจะมี แผ่นพิเศษมานะครับมันจะเป็นแผ่นครึ่งหนึ่งครึ่งนะครับเป็นครึ่งครึ่งวงกลมๆเล็กๆเนี่ย มันจะเป็นวงเล็กๆเนี่ยวงหนึ่งแล้วก็ซ้อนกันนะครับแต่ว่า ผมเคยทำคลิปลงไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวผมอธิบายให้อีกทีหนึ่งนะครับว่า มันมี4แผ่นครึ่งแต่อันเนี้ยผมเป็น5แผ่นเต็มนะครับ ชุดนี้5แผ่นเต็มเลยนะครับ ชุดแผ่นคัด5แผ่นเต็มเลยนะครับมันจะได้จับดีนะครับ DLS Sonic CPR นะครับได้หมดนะครับเวฟ100 Nova Tena Smile ก็ใช้ ตัวเดียวกันนะครับ Honda นะครับ รุ่นเดียวกันนะครับ Nova สาย Honda ก็จะเป็น นะครับก็ ประมาณนี้นะครับวันนี้สำหรับคลิปนี้นะครับก็ใครที่หาชุด สำเร็จรูปอยู่นะครับนี่ครับก็ ยังไม่มีเจ้าของนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับที่เพจ ช่างปุ๊เจริญกรุง FCCI Strawberry นะครับFacebook นะครับ ชูพงษ์บุญแสนนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับกับ ID Line นะครับ 0869916385 นะครับ ก็รับซ่อมนะครับมอเตอร์ไซค์ทุกชนิด Modify นะครับ พร้อมให้คำแนะนำปรึกษาเกี่ยวกับประเก็นนะครับขายประเก็นนะครับอะไร ขายอะไรขายประเก็นนะครับ ทุกอย่างเกี่ยวกับมอไซค์นะครับท่อทงท่อสูตรก็สอบถามมาได้นะครับสำหรับ FC ที่ ติดตามนะครับจากYouTube นะครับจากช่องนะครับ ก็ ผมจะทำงานลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็ค่อยๆติดตามกันนะครับขอบพระคุณ ทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับ FC ที่ติดตามนะครับแล้วก็โทรมาสอบถามนะครับ เรื่องอาการรถอะไรพวกนี้นะครับก็สามารถสอบถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็ลงไว้ให้ตลอดนะครับใครที่สนใจก็ สอบถามได้นะครับไม่ว่ากันนะครับขอบคุณครับ